ตอนที่สองการเตรียมการของเหล่าสัตว์ หลังจากที่สัตว์ในป่ารู้ว่า มนุษย์กลุ่มใหม่กำลังจะเข้ามาโจมตีอีกครั้ง เจ้าพงรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจจะยากลำบากยิ่งกว่าเดิม เจ้าพงจึงตัดสินใจวางแผนอย่างละเอียด เพื่อป้องกันสัตว์ทุกตัว สัตว์ในป่าทุกตัวเริ่มแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน โดยมีเจ้าพงเป็นผู้นำกระบวนการ ขณะที่กระจ่างนำกลุ่มกระต่ายทำหน้าที่ สร้างอุโมงค์ใต้ดินเพิ่มเติมและวางกับดัก เพื่อช่วยป้องกันตัวเมื่อจำเป็น นกแก้วบินไปรอบป่า เพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ และส่งสัญญาณเตือนหากพบอะไรน่าสงสัย ส่วนสัตว์ใหญ่เช่นช้างและควายป่า พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปะทะ โดยฝึกการเคลื่อนไหวร่วมกัน เช่นการสร้างกำแพงป้องกันด้วยลำต้นไม้หรือการขว้างก้อนหินใส่ศัตรู ในระหว่างการเตรียมการ กระจ่างได้ค้นพบกับดักของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ในป่า มันรีบแจ้งให้เจ้าพงทราบ และพวกเขาตัดสินใจใช้กับดักนั้นกับมนุษย์เอง โดยการเปลี่ยนเส้นทางของกับดักเพื่อให้มนุษย์ตกหลุมพรางแทน เมื่อถึงวันที่มนุษย์เข้ามาในป่า สัตว์ทุกตัวอยู่ในตำแหน่งของตนเอง พวกเขารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ จนกระทั่งเสียงของนกแก้วส่งสัญญาณว่า มนุษย์กำลังใกล้เข้ามา เจ้าพงให้สัญญาณเริ่มการปฏิบัติการ ทุกสิ่งที่พวกเขาเตรียมมาก็เริ่มดำเนินการทันที การต่อสู้ครั้งนี้ยาวนานและดุเดือด มนุษย์ถูกล่อลวงให้เข้าสู่กับดักที่กระจ่างวางไว้ ขณะที่สัตว์อื่นๆทำงานร่วมกันเพื่อผลักดันศัตรูให้ถอยร่นออกจากป่า สุดท้ายความร่วมมือ และความสามัคคีของสัตว์ทั้งหมด ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะมนุษย์ได้อีกครั้ง และคราวนี้พวกมนุษย์ก็ไม่มีทางกลับเข้ามาในป่าได้อีก หลังจากที่สัตว์ในป่ารู้ว่า มนุษย์กลุ่มใหม่กำลังจะเข้ามาโจมตีอีกครั้ง เจ้าพงรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจจะยากลำบากยิ่งกว่าเดิม เจ้าพงจึงตัดสินใจวางแผนอย่างละเอียด เพื่อป้องกันสัตว์ทุกตัว สัตว์ในป่าทุกตัวเริ่มแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน โดยมีเจ้าพงเป็นผู้นำกระบวนการ ขณะที่กระจ่างนำกลุ่มกระต่ายทำหน้าที่ สร้างอุโมงค์ใต้ดินเพิ่มเติมและวางกับดัก เพื่อช่วยป้องกันตัวเมื่อจำเป็น นกแก้วบินไปรอบป่า เพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ และส่งสัญญาณเตือนหากพบอะไรน่าสงสัย ส่วนสัตว์ใหญ่เช่นช้างและควายป่า พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปะทะ โดยฝึกการเคลื่อนไหวร่วมกัน เช่นการสร้างกำแพงป้องกันด้วยลำต้นไม้หรือการขว้างก้อนหินใส่ศัตรู ในระหว่างการเตรียมการ กระจ่างได้ค้นพบกับดักของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ในป่า มันรีบแจ้งให้เจ้าพงทราบ และพวกเขาตัดสินใจใช้กับดักนั้นกับมนุษย์เอง โดยการเปลี่ยนเส้นทางของกับดักเพื่อให้มนุษย์ตกหลุมพรางแทน เมื่อถึงวันที่มนุษย์เข้ามาในป่า สัตว์ทุกตัวอยู่ในตำแหน่งของตนเอง พวกเขารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ จนกระทั่งเสียงของนกแก้วส่งสัญญาณว่า มนุษย์กำลังใกล้เข้ามา เจ้าพงให้สัญญาณเริ่มการปฏิบัติการ ทุกสิ่งที่พวกเขาเตรียมมาก็เริ่มดำเนินการทันที การต่อสู้ครั้งนี้ยาวนานและดุเดือด มนุษย์ถูกล่อลวงให้เข้าสู่กับดักที่กระจ่างวางไว้ ขณะที่สัตว์อื่นๆทำงานร่วมกันเพื่อผลักดันศัตรูให้ถอยร่นออกจากป่า สุดท้ายความร่วมมือ และความสามัคคีของสัตว์ทั้งหมด ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะมนุษย์ได้อีกครั้ง และคราวนี้พวกมนุษย์ก็ไม่มีทางกลับเข้ามาในป่าได้อีก